ตัวงามเลยครับ มีสองไซส์ครับสองราคาพี่น้อง ปลานิลร้านนี้ ครับผม ปลาแซ่บพี่น้องปลาแซ่บทอดกรอบกระเทียมพริกไทยคักปัญญาพี่น้อง เอา200 บาทด้วยครับ
เอาไส้อยู่บ่คะ
เอาพอดีพอดีกรอบนะสะทอดทอดกินนะ
มกตัวใหญ่เด้อ
เมนูปลานางครับ อ๋อ <laughs> ของครับผม เมนูปลาพี่น้อง
เด้อเด้อ
อันนี้น่าจะเป็นปลาเบ็ดเนาะครับเนาะ
ปลาเขาเอาอวนลาก
อวนลากเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ปลาพี่น้องเอ้ยขนาดเลย อันนี้แมนโลละ400 บาทนี่เนาะ
400ค่ะ
ครับผม
อันนี้ครึ่งโล 125
ปลางามขนาดครับพี่น้องได้เลยครับเมนูแซ่บที่ตลาดโคกศรีสุพรรณครับทั้งปลาเนื้ออ่อนแล้วก็เห็ดเพืองเห็ดฟางครับ ครั้งแรกที่มาเลาะเที่ยวตลาด อำเภอนี่ครับพี่น้องก็ได้แนวกินที่ถึกใจเลยครับเมนูปลาเนื้ออ่อนครับ ปลานิลแล้วก็อันนี้ปลายังครับตัวนี้นะนี่กลางๆนี่
อันนี้ปลา หมอตานั่นปลาตะเพียน
อ๋อปลาตะเพียนเนาะปลาหมอตาปลาหมอก้าตัวใหญ่พี่น้อง บรรยากาศครับตลาดนี้ขนาดครับพี่น้องบ้านๆดี เห็ดเฟืองครับ30 บาทต่อจานหนึ่งครับดอกงามๆ อันนี้เมนูแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กครับ20 บาทพี่น้อง
อร่อยจะได้หาแซ่บอันนี้มกหน่อไม้ห่อละ10
ครับ
บาท
อ๋อครับหมกละ10 บาทเนาะ
ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
เอา2 มกซิมเมือง2 มก อันนี้10นี่ซาวเนาะ อ๋อหน่อไม้
อร่อยนะคะ
อร่อยแซ่บพี่น้อง หมกละ10 บาทขายถูกๆพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ขายทุกวันนะคะ
ครับ คุณนะพี่น้องอาหารแนวกินหลากหลายสวัสดีครับผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดแลงอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับตลาดนี้ของขายน่าสนใจดีพี่น้องตลาดใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง เราเบิ่งกันเนาะครับอาหารบ้านๆอาหารธรรมชาติของชาวอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ เมนูปลาแม่น้ำแล้วก็ ผักกระเดาครับพี่น้อง แล้วก็มีปลาแห้งร้านนี้นะ มีหนูอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องร้านนี้นะ ตัวอะไรครับสินะ
100
ร้อยเดียวเนาะอันนี้หนูต้องขาวหนูยังกันนี่ หนูวายเนาะ หนูวายตัวละ100ครับมีตัวหนึ่ง บรรยากาศยามแลงตลาดอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร เฮ็ดครับพี่น้องร้านนี้นะ
ได้เฮ็ดบด
เฮ็ดเพืองอันนี้ขายยังไงครับสินะ
ฮะ
เจ้าบ้าครับอันนี้
50
เอาจานหนึ่งครับ50 บาทเฮ็ดเพือง
อันนี้ก็ 50 บาท
เอาแต่เฮ็ดเพืองครับแม่ค้า
เห็ดฟาง
เฮ็ดเฟืองเฮ็ดฟาง
เห็ดเฟืองเห็ดฟาง จะได้แถมอันนี้
โอ้ขอบคุณครับแม่ค้าแถม
มีจังแหด้วยแล้วก็มีคุณปู่ด้วยนะ
เครื่องแกงเฮ็ดเนาะครับเนาะ
เครื่องแกงเห็ด
ครับผมแมง จิ้งหรีดพี่น้อง
แมงจิ้งหรีดตัวเห็ดอ่อนๆข้าวปานเพียง
ครับผม
ชาวบ้านมันจิ้งหรีดนะ
โดยครับผม
50 บาท
50 บาท
แถมคุณปู่ด้วยเด้อ
เฮ็ดเฟืองพี่น้องขอบคุณครับ50 บาทพี่น้องอันนี้น้ำยังครับอยู่หน้านี่
น้ำจะนาง10 บาท
อ๋อครับผมครับ
เอาบ่
บัวครับเอาสำเร็จแล้วครับ เอาอย่างเดียวครับแม่ค้า
อย่างเดียวครับ
ตลาดบรรยากาศข้างหน้าครับพี่น้องอาหารธรรมชาติขายหลากหลายเมนูแล้วก็ขายบ่แพงถูกๆครับตลาดนี้ครับ ซื้อเฮ็ดซอยไม่ใหญ่เพิ่นครับพี่น้อง50 บาท
อ่า
มาล่าครับร้านนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เป็นร้านขายผักแล้วก็มีข้าวต้มครับ5 บาท10 บาทเป็นขายนะขายที่ขนาดเลย
ทึกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่
เข้ามาข้างในเฮ็ดเพื่องแห้งหลายพี่น้องเพิ่นขายนะจานละ50ร้านขายปลาทางนี้นะ โอ้ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องปลานางครับ
เนื้ออ่อนค่ะ
โลจะบาทครับแม่ค้าสินะ
อันนี้โล400ค่ะอันนี้250
โอ้มีสองราคาเนาะ
จ้า
ปลานางพี่น้อง ปลาน้ำพุ่งวะนี่เนาะ
คือบ่ดี
ผักสดครับ ผักสลัด ผักกาด คะน้าครับพี่น้องแล้วก็มีกะหล่ำ เห็ดกระด้างเห็ดเพืองครับพี่น้อง
เห็ดเครื่องนี่เห็ดสด
เห็ดงามเนาะแม่ค้าเนาะสดขนาดเลย
ได้เห็ดมันได้
ไข่มดแดงกองละ50 บาท มันอยู่3กองครับไข่ตึงมันขนาดนี้ บรรยากาศยามเย็นครับ4 โมง 5 โมงแลงพี่น้อง บรรยากาศตลาดนี้คักหลายครับอาหารธรรมชาติดี
ทุกวันเดียวบอก
ว้าพี่น้องครับไข่มดแดงครับร้านนี้ครับค่าขนาดเลย อันนี้กองเจ้าบาทครับพี่ค้า50 บาทเนาะ
50 ค่ะ สองกอง 90
กองงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย2 กอง90 บาท
ค่ะ
แล้วก็มีเหนียงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้3 กอง 50 กองละ
ครับตัวเหนียวแมลงงามเครื่องซ้อนครับพี่น้อง
แกงสมอึก็มี
อ๋อครับผม
เครื่องซ้อนก็มี
บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง
นี่ตัวเดียวแซ่บๆ
<laughs>
มีตัวเดียวอร่อย
เครื่องตำบักหุ่งครับพี่น้อง1 ชุดเลยครับนี่ครับ
10 บาทค่ะ
ชุดละ10 บาทครับเครื่องตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้คักเนาะครับเนาะตำบักหุ่งนะนกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายแม่ค้าเดี๋ยวถ่ายแม่ค้านะ
ครับ นี่ค้าขายเครื่องตำบักหุ่งแล้วก็พวกหน่อไม้แล้วก็ไข่มดแดงครับ ตลาดโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
อร่อยอร่อย
เชิญส้มเด้อค่ะเด้อัส้มเชิญแวะเชิญมาส้มเด้อค่ะเด้อ
คร บนี่ครับ เปิดจะโมงเขาจะโมงครับแม่ค้าตลาดนี่นะ
หกเหรอ
เปิดจะโมงเขาจะโมงครับตลาดนี่นะ
ทุ่ม เปิดมาแต่เช้า
เปิดมือเนาะแต่ว่าตอนแรกเขาจะลายเนาะ
วันค่ะ
ร้านขายไข่มดแดงพี่น้องครับ <laughs> กระปูนาครับพี่น้อง อันนี้ทั้งหวดนึ่งข้าวแล้วก็เมนูปลาครับร้านนี้นะ แล้วก็มะขามเปียก มะขามเปียกเป็นขายเป็นถุงละ40 บาทครับพี่น้อง อยู่ทางข้างของตลาดครับ บรรยากาศข้างในตลาดโคกศรีสุพรรณค่าขนาดพี่น้องไข่มดแดงลายแห้งครับขายกองละ50 บาท2กอง90ถึกๆเลยอันนี้ก็จะเป็นถนนด้านข้างของตลาดครับ ข้างนอกก็จะเป็นสตรีทฟู้ดอาหารพวกเมนูปิ้งไก่ปิ้งไส้กรอกอีสานครับ ตลาดอยู่ตรงข้ามกับวัดศรีสุพรรณครับพี่น้องซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งที่น่าสนใจที่จังหวัดสกลนครแล้วก็การระหว่างวันที่24-25 มีนาคม 2567 ที่จังหวัดนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษกพี่น้องครับ
ย่างเฉย
เมนูไข่มดแดงครับบรรยากาศคักขนาดเลย โอ้สวัสดีไข่มดแดงไทยสกลนครพี่น้องครับคักขนาดเลย กำลังตื่นกำลังพอดีก้อยครับ มักบัวพี่น้องร้านนี้ นี่ก็จะเป็นร้านขายทั้งเนื้อเด็ดเดียวเลยครับมีพวกแมงจีซอนครับร้านนี้นะ
ลืมเขาแล้วแก็บอยู่ใส่
ปลาหมึกแห้งหนังเค็มปลาเค็มร้านนี้ครับพี่น้อง มะเขือเทศครับร้านนี้ เมนูปิ้งไก่ ปิ้งหมู ผักสด เมนูห่อหมกปลาลาบเป็ด30 บาทแซนด์วิชก็มีครับ5 บาทพี่น้อง ราคาไข่ปิ้งแล้วก็ปิ้งตับร้านนี้ครับพี่น้อง
สั้นเฮาสิว่ามันจะสลือบ่ซะ
นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าวัดครับวัดศรีสุพรรณครับข้างในจะมีสตรีทฟู้ดขายอาหารนำพี่น้องนี่ยังไม่จะน้อยหนึ่งครับ ผักสดผักกาดแล้วก็มีพวก มะกะทันครับแอปเปิลครับแล้วก็มีลูกชิ้นเอ็นครับหมูล้วนเนื้อล้วน เป็นวัดสำคัญแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกบนหนึ่งที่จังหวัดสกลนครครับ ลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึกย่างครับร้านนี้เป็นร้านขายมะกอกครับร้านนี้นะ มะกอกครับ10 บาท อันนี้คือบรรยากาศในวัดโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง อาคารตลาดสาธารณะชุมชนบ้านโคกศรีสุพรรณครับ ร้านนี้ครับปิ้งปลาดุกเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องตัวมันใหญ่เลยครับ เต้าหู้ครับ อันนี้เป็นร้านขายไก่ทอดครับพี่น้อง20 บาท25 บาท30 บาทร้านนี้นะ อันนี้ปอเปี๊ยะทอดครับร้านนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดโคกศรีสุพรรณครับ เราเจอกันที่หน้าด้วยครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงที่จังหวัดสกลนครบรรยากาศแบบบ้านๆอาหารขายถูกๆที่อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ